เอาแล้วบอก
ครับผม
เอา
ครับผมพ่อชื่อหยังครับพ่อ
ศรีทัศน์
นามสกุลครับผม
อุทโธ
เป็นคน ผู้ไทยโดยกำเนิดเลยแม่นบ่ครับ
ครับ
อยู่บ้านหนองห้าง
อยู่บ้านหนองสะพัง
อยู่บ้านหนองสะพัง
ครับ
อำเภอกุชินารายณ์
ครับ
จังหวัด
บ้านเกิดก็
กาฬสินธุ์
หนองหางบ้านเกิดนะ
อยู่นี่มาตลอดเลยแม่นบ่ครับ
กาฬสินธุ์อยู่นี่มาตลอดเลย
ครับ
บ่ได้ย้ายไปไส
ขอบพระคุณครับพ่อ
ครับผม